มาแกกุนเชียงทอดน้ำรสมาแกวันนี้เราจะใช้กุนเชียงของฝากจากเมืองช้างเนาะเลิศๆไปหาเอาเขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์หรอก กุนเชียงเขาก็จะเนื้อประมาณนี้ ก็จะมีมันหน่อยนะแต่แบบนี้เลิศ จริงๆแล้วควรที่จะกินกุนเชียงที่เป็นเนื้อๆก็ได้เนาะแต่เขาก็มีหลายเกรดละแกจะหั่นยังไงให้แกเห็น นี่หั่นแบบนี้ไปเลยแกหั่นเฉียงเฉียงแม่ฉันสอนว่าหั่นแบบนี้จะน่ากิน จริงๆเอาไปย่างก็อร่อยนะกุนเชียงนะเอาไปย่างเตาถ่านนะ อร่อยมากนะร้านข้าวหมูดงร้านข้าวหมูแดงหมูกงหมูกรอบนะเขาก็ทำกันแบบนั้นแหละเขาก็จะเอาไปย่างหรือไม่ก็เอาไปอบ บางคนแบบไม่ได้ดูแลสุขภาพก็เอาไปทอด เหมือนฉันเมื่อก่อนฉันกินแค่นี้พอวันนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาทอดกัน โดยใช้น้ำ เขาว่าสุขภาพดี เออฉันต้องเอาน้ำก่อน เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาเปิดเตาแก๊สแล้วก็ ใส่กุนเชียงลงไป แล้วก็ใส่น้ำน้ำในกาลงไปเคยฟังเพลงนี้ปะน้ำในกา มันไหลออกมาเพราะปลื้มใจใช่ไหม น้ำในกา มันไหลออกมาเพราะตื้นตันใช่ไหมเพลงนี้เคยฟังกันไหม ก็ทอดไป ทอดไปแบบนี้ พยายาม คนๆแบบนี้ด้วยนะ เห็นไหม น้ำเขาจะงวดลงไปเรื่อยๆ น้ำในกา มันไหลออกมาเพราะตื้นตันร้องได้แค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ไฟไม่ต้องแรงมากนะไฟไม่ต้องแรงมาก ไฟแบบไฟกลางก็พอเนาะ ก็จะรอให้ น้ำเขาระเหยออกไปหมด ตอนนี้ก็จะเริ่มหอมแล้วนะ ตอนนี้ก็จะเริ่มหอมแล้ว พอน้ำเขาระเหยไปหมดแล้วแกก็ต้องรีบแล้วนะ รีบก็คือ อย่าทิ้งไว้นานอ่ะหมายถึงต้องคนแบบนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวสีเขาก็จะสวย เห็นไหมตอนนี้น้ำเขาเริ่มแห้งแล้วเราก็จะคนเขาไปเรื่อยๆแบบนี้ สีเขาก็จะสวยเอง เหมือนไขมันจากกุนเชียงเขาออกมาเพิ่มเนาะ เห็นไหมแกสีเขาจะเริ่มสวยแล้วเห็นไหม สีเขาจะเริ่มสวยแล้วก็เริ่มได้แล้ว สีเขาเริ่มสวยแล้วเห็นไหมเออเลิศไปเดี๋ยวไปเสิร์ฟกัน มาแกเสิร์ฟ แต่ฉันว่านะ ความคิดส่วนตัวฉันนะ ทอดแบบปกติอะใส่น้ำมันอะ ฉันว่า เร็วกว่าแล้วก็ อร่อยกว่า เนาะนี่สำหรับคนเพื่อสุขภาพก็น่าจะได้อยู่แหละก็น่าจะก็น่าจะใช้ได้อยู่แล้วชิมอันนึงอันนึง อืมอย่างว่ากุนเชียงอ่ะถ้าทอดน้ำอ่ะเขาจะมีความแบบไม่แข็งเว้ย แต่ถ้าเกิดว่าทอดน้ำมันก็จะแข็งกว่านี้นิดนึงเนื้อสัมผัสเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นกุนเชียงที่เขามีความไขมันเยอะ อันนั้นเขาก็จะไม่ค่อยแข็งอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ต่างกันนะรสสัมผัสมันต่างกันอันนี้เหมือนเขาจะนุ่ม หอมหอมมีความหอมแล้วก็นุ่มแล้วก็ไม่แข็งมากเนาะสำหรับคนกงคนแก่น่าจะกินได้แล้วก็เพื่อสุขภาพด้วยเนาะจริงๆแล้วถ้าเพื่อสุขภาพจริงๆอ่ะไม่ต้องทอดไม่ต้องอะไรทั้งนั้นก็คือเอาไปเวฟก็กินได้เหมือนกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็สามารถที่จะกดเอาไว้ในรายการโปรดนะแล้วถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยแกไปเลิศแล้วเจอกันแก